พี่แมวนะครับ บัตรโดนยึดนะครับ ขี่จักรยานมาจากมะเกลือเก่านะครับ แอดมินก็เลย ให้เงินไปกินข้าวหนึ่งร้อยนะครับ แกโดน เอ ที เอ็ม ยึดไปแล้วพรุ่งนี้แกยังได้นะครับ แกบัตรประชาชนลงท้ายด้วยห้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แมวมาธนาคาร พี่แมวเงินในธนาคารก็ไม่มีแล้วเดือดดวดเดี๋ยวแอดมินให้ร้อยหนึ่งเนาะไปกินข้าวเอาพี่ไปกินข้าว เด้อสูงเนินบ้านฉัน ไม่เป็นไรพี่แมวอย่าวันดี กลับแล้วครับกลับมะเกลือเก่าครับขี่จักรยานมา ที่ธนาคารออมสินสาขาสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็สอบถามหลายท่านนะครับ บางคนก็ ก็ยังไม่เข้านะครับ หลายๆคนก็เข้าแล้วรอนิดนึงนะครับ ก็ วันนี้เจอพี่เขา บัตรโดนยึดนะครับ ขี่จักรยานมานะครับขี่จักรยานมาจากมะเกลือเก่าก็ให้เงินไปร้อยหนึ่งไปซื้อข้าวไปนั่งกินแล้วนะครับ อยู่ฝั่งนู้นมาจากไหนครับ
มาจากนี่เดียวหัวบุงนี่ครับ
เข้ายัง ยังไม่เข้าเนาะอันนี้ได้ยังครับเนี่ย บัตรโดนยึดเอาสมุดธนาคารมาไหม สมุดธนาคารมาเดี๋ยวรอติดต่อธนาคารใส่รหัสพิษเนี่ย จำรหัสได้ไหม มันยึด บัตรอาจจะชำรุดเดี๋ยวเอาสมุดธนาคารมาก็ได้อัพดูยังว่าเงินเข้ายัง เดี๋ยวไปอัพสมุดกันไปเดี๋ยวเราไปอัพสมุด มันมีช่องอัพอยู่เอาเอาสมุดแย่ไปหน้าแรกเอาหน้าแรกแย่ไป
กำลังทำการปรับปรุงสมุดฝากเงิน
เออพี่แมวนะครับ พี่แมวนี่บัตรประชาชนเลขท้ายขึ้นด้วยห้านะครับ พอดีพี่แมวมาอัพเงินไม่เข้าไปกด เอ ที เอ็ม บัตรโดนยึดพี่แมวพรุ่งนี้พี่แมวมาธนาคารนะแล้วเข้าไปธนาคารกดคิวถอนเงินเลยเงินมันจะเข้าพรุ่งนี้เข้าใจไหม เอ ที เอ็ม โดนยึดแล้วบอกว่า เอ ที เอ็ม โดนยึด จะทำถอนเป็นเงินสดก็ได้นะพี่แมวนะ สวัสดีครับชื่อยายอะไรครับ
ขยะทองทาค่ะ
อยู่บ้านไหนยาย
อยู่บ้านคลองน้ำขาวค่ะ
คลองน้ำขาวอยู่ตรงไหนอะ
เอานู่นตะครบจ้ะ
อ๋อตะครบอ้าวทำไมถอนนี่ล่ะ
ตะบตะครบแล้วจ้ะ เอา ก็
อยู่ใกล้
ลูกก็ ลูกก็พามาอยู่ใกล้กันเลยมาเช็คนี่กันจ้ะ
อ๋อได้เงินแล้วได้เงินหมื่นแล้ว
จ้ะ
อยากขอบคุณใครไหมได้เงินหมื่นแล้ว
จ้าขอบคุณค่ะให้ให้โชคดีนะคะว่า
ขอบคุณค่ะขอให้ได้เงินได้ได้เงินหมื่น
มา ได้
ยายจะเอาเงินหมื่นไปทำไมเนี่ย
ยายก็เอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออะไรกินค่ะ แล้วก็
ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
แล้วก็ฝากเข้าบ้างโอ้ยพูดเลยขนลุก
ตาเนี่ย
คือดีใจไหม
พาแกไป
ดีใจเกิด
รักษาตาตาเป็นต้อกระจกจ้ะ
เกิด
โอ้ไปรักษาตัวด้วยของพี่ได้ยังหมื่นหมื่นได้ยัง
จ้ะ ของหนูผู้นี้ค่ะ
พรุ่งนี้เนาะ
ขอบคุณของไอ้นายกหลาย ๆ เด้อค่ะ
ครับผมสูงเนินบ้านฉันครับ มาจากมะเกลือเก่าครับสวัสดีครับคุณยายครับชื่ออะไรครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ยายชื่ออะไร ชื่อเล่นก็ได้
ชื่อ ชื่อหนูผลจ้า
แม่ยายหนูฝนเนาะมาจากบ้านไหนแม่
บ้านคำไฮจ้า
ทำให้มะเกลือเก่าน่ะเนาะได้เงินหมื่นยังวะเนี่ย
จ้า ได้วัดนี้เลยจ้า
ได้แล้วเนาะ
ของพ่อของฉันวัดที่สุดท้าย
เนี่ยอยากขอบคุณใครไหมได้เงินหมื่นแล้ว
โอ้ยขอบคุณนั่นเพื่อนที่เพิ่นทำงานราชการขอบพระคุณเพิ่นหลายๆให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเด้อ
ครับผมสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อธนพัฒน์ครับ
พี่ธนพัฒน์อยู่บ้านไหนครับ
อยู่หมู่สามครับ บ้านตะคองหลง
บ้านตะคองหลง
ครับผม
ได้เงินยัง
ได้เรียบร้อยครับ
เราเอาเงินไปซื้ออะไรตอนเนี้ย
อ๋อกะว่าจะเอาไปเปลี่ยนหลังคาบ้านนะครับ
โอ้เราจำเป็นเนาะ
ครับผม
ใช้ในชีวิตประจำวันก็ไปเปลี่ยนหลังคาบ้านอยากขอบคุณอะไรนายกไหมหรือรัฐบาลไหม
ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากเลยนะครับ ที่ว่ามอบเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ให้นะครับ
เราก็ใช้ในความจำเป็นในชีวิตหลังคาบ้านรั่วนะครับไม่ดีเนาะ
ครับผม
ก็ก็ก็ได้รับผลกระทบแต่เรา
ครับ
ได้เปลี่ยนหลังคาบ้านยินดีด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่อลุงอะไรครับ
สวงภาษา
ตะวงบ้านไหนตะวง
บ้านหัวเขาพัฒนาครับ
ตรงไหนบัวขาวพัฒนาเนี่ย
เอ้ย
นู่นแหละค่ะไปทางน้องไม่ตายทั้ง
น้องไม่ตายเนี่ยคนมาเกิดเก่าเนี่ย
จ้ะ
ของเราเนี่ยได้เงินหมื่นยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วที่นี่เป็นอะไรปัญหาเรา
ก็แกกดนี่แหละคนกดให้
พอได้เงินแล้ว
ทีนี้
กดเข้าไปแล้วแล้วก็กดไอ้สลิปออกแต่บัตรมันไม่เด้งออก
ก็ออกมาเลย
บ้านไม่ได้งอกก็มาติดต่อธนาคารเนาะรอแปดโมงหรือว่ามาวันหลังก็ได้เพราะเราได้เงินแล้วเนาะ เอาถ้าสะดวกวันนี้ก็รอรอเลยไหมหรือไง
รอวันนี้แหละจะรอ
เดี๋ยวรอเนาะเอาลุงมีอะไรอยากขอบคุณรัฐบาลไหมได้เงินหมื่น
ก็ขอขอบคุณมากๆครับดีใจในชีวิตเลยครับขอขอบคุณ
ดีใจในชีวิตเลยเนี่ย
ครับ
เงินหมื่นเนี่ยจะเอาไปซื้ออะไร
<laughs> ก็ ธุระส่วนตัวครับ
ธุระส่วนตัวใช้ในบ้านเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำนะเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าอยู่คนเดียวก็ยกบ้านยกกระท่อมอยู่ครับ
โอ้อยู่กระท่อม
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวหนุ่มโสดว่างั้นเถอะ
ครับ
ให้หลานมากดให้
ครับ
บาสกระโดดยึดซะปะเนี่ย
ครับ
อ๋อเป็นกำลังใจนะครับชื่อลุงวงเนาะ
สวงภาษาสุขครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อวงใช่ไหม
สวงภาษาสุข
สวงบ้าน
บ้านหัวเขาพัฒนาครับ
หัวเขาพัฒนาหมู่ที่สิบหกหรือสิบเจ็ด
ครับ ไอ้สิบสามครับ
สิบสามอ๋อไอ้ โศกจะโศกจานมันยังสิบเจ็ดเนาะของเราหมู่สิบสาม
ครับครับ ก่อนจะถึงโศกการเลย
ก่อนจะถึงโศกจานเนาะ
ครับผม
ผมก็ไปบ่อยไปหาอาจารย์ปัญญาแถวนั้นละบ่อยรู้จักไหมอาจารย์ปัญญา
อ๋อ รู้ครับ
ที่ไปสั่งสำนักใหม่อ่ะเนี่ย
ครับครับวัด
เคยไปเคยไปที่ไหม
ก็วัดไปบ่อยครับ
ไปบ่อยเนี่ย
วัดตะวันออกบ้านหัวเขาพัฒนาเลย
เนี่ย เออเจอแกแกบอกเจอผมเด้อลูกศิษย์เด้อนักข่าวสูงเนินบ้านฉันเด้อบอกแกเด้อ
อ๋อ ครับครับ
ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปัญญา
ครับ
อาก็ดีใจกับพี่หวงจะได้ไปชื่ออยู่ชื่อกินว่างั้นเถอะ
ครับ
อยู่คนเดียวเนาะ
ครับ
ก็ความลำบากก็มีนะเนาะ
ก็ลำบากครับ
เป็นไงได้เงินหมื่นเอาถามจากใจจริงมันเนี่ย
โอ้ก็ดีใจก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงครับดี
ไม่
ดีใจมากๆครับ
ตื่นตันใจเลย
ครับ
ก็เป็นกำลัง
เพราะว่าเพราะว่าอาชีพรับจ้างกินครับ
รับจ้างกินวันนึงก็ได้เบิ้งไม่ได้เบิ้งใช่ไหม
ครับ ช่วงนี้ฝนตกก็ไม่ค่อยได้ทำงานครับ
โอ้ไม่ได้ทำงานเลย
ครับ
ครับเป็นกำลังใจเด้อ
ครับผม
ก็รอติดต่อธนาคารนะครับบัตร เอ ที เอ็ม ครับผม
ครับผม
ได้เงินยังครับ เลขบัตรอะไรครับเลขบัตรอะไร เลขหนึ่งโอ้ได้มาเนี่ยเนาะคุณพี่มาจากมะเกลือใหม่ มีอะไรฝากขอบคุณรัฐบาลไหม
โอ้ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ที่ช่วยประชาชนคนยากคนจน
เงินหมื่นสำหรับเราก็ถือว่าเยอะเนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นกำลัง
บางคนนะไม่มีข้าวจะกรอกหม้อเลยคุณเอ้ย
ครับเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ นี่ก็ยืดอายุ ยืดลมหายใจได้อีก ไปหลายวันอยู่
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออาลีเป็นกระโทกครับ
กับพี่อาลีนะครับ จากมาเกลือใหม่ครับสวัสดีครับพี่อะไรครับ
สุภาพร
วันนี้มากดเงินหมื่นเนาะ
<chuckles> จ้า <chuckles>
เป็นไงครับมีความรู้สึกยังไงบ้างไปหมื่นหมื่น
ก็ ก็ดีเนาะสำหรับคนเฒ่าเนาะ <chuckles>
มากดให้ให้คุณยายใช่ไหม
จ้า กดให้คุณยาย
ก็อยากฝากขอบคุณอะไรรัฐบาลไหม
ก็ฝากขอบคุณเนาะที่ช่วยเหลือประชาชนเนาะ คนเฒ่าไม่มีกินเนาะพูดถึงว่าเนาะหารายได้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับผม
<chuckles>
ครับนั่งทาเท่มากเลยพี่ อยู่บ้านไหนพี่
ครับผม บ้านคุณจิกครับ
บ้านกุฎหิน
คุณจิก
กูจิกได้เงินยัง
ได้แล้วครับหมื่นหนึ่งอัพแล้ว
อัพแล้วแต่เรายังไม่มี เอ ที เอ็ม
แต่เอทีเอ็มผมมันมันผมไม่ได้จ่ายรายปีมันมันปี
อ๋อเลยกดเงินไม่ได้รอรอรอคิวเนาะ
ครับ ต้องรอรอครับ
เป็นไงมีความรู้สึกยังไงเงินมันอยู่ในกระเป๋าเราแล้วตอนนี้
ดีใจครับชื่นใจครับ
ชื่อพี่อะไร
อะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับ
วราวุธแก้วลาครับ
พี่เวลาวุฒิอยากขอบคุณรัฐบาลไหม
ชื่อเล่นชื่อโอครับ ก็อยากขอบคุณนะครับ ที่ให้เงินหมื่นหนึ่งครับ
พี่เป็นอะไรเนี่ยสั่นไป
สัตว์เหล้า
มีโรคประจำตัว
สัตว์เหล้า
โอ้ ครับ
ผมยังไม่เลิกเหล้าไง
อ๋อเราเลิกเหล้ามา
ครับ
นี่เราก็จะไปซื้อข้าวซื้อน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ เอาไปซื้อข้าวสารครับ
ซื้อข้าวสาร
ครับ
ออกไปกันไปไปแล้วเบญจวรรณเลยใช่ไหมเนี่ย
ยังครับก็เดี๋ยวให้พ่อไปซื้อครับ
ให้พ่อไปซื้อให้อ๋อครับยินดีด้วยนะครับจะได้ไปซื้อข้าวครับน้องชื่ออะไรครับ
ครับผม ชื่อพลอยครับ
น้องพออยู่บ้านไหนลูก
อยู่ห้วยไผ่ครับ
ห้วยไผ่ไอ้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดโอ้รุ่นเดียวกับลูกชายเลยห้วยไผ่ เงินเข้ายังดูบัญชียัง
เข้าแล้วครับ
รอถอนเลยไหม
รอถอด
ก็แปดโมงก็ต่อคิวเนาะเราก็กดถอนเงินเลย ครับชื่ออะไรครับ
รัชพลครับ
ได้เงินหมื่นเป็นไงวันนี้ ดีใจไหม โอ้ยสักหน่อย